สวัสดีครับผมสวัสดีเดอะค็อปทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปนะครับผมครับวันนี้เราจะมาพรีวิวเกมนะครับลิเวอร์พูลเราบุกไปเยือนเชลซีนะครับผมเราจะมาดูความพร้อมของลิเวอร์พูลเรานะครับและเชลซีนะครับว่านักเตะที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามเป็นใครบ้างนะครับและสถิติที่พบกันมา 5 นัดหลังสุดของทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลที่พบกันมาเป็นอย่างไรบ้างรวมถึง สถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเป็นอย่างไรนะครับผมก็วันนี้เราจะมาวิเคราะห์มาพูดจาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็รวมถึงนะครับผลการคาดการณ์ของผลคู่อื่นๆด้วยนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นทั้ง 10 คู่ที่จะเตะในนัดที่ 7 ของสัปดาห์ที่ 7 นะครับของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับผมเริ่มต้นนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับจะแข่งในวันเสาร์นะครับผม ที่ 4 นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นนัดที่ 7 นะครับเราจะมาดูความพร้อมนะครับผมเริ่มต้นเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับมาเริ่มต้นที่เชลซีนะครับเชลซีนะครับอยู่อันดับ ที่ 8 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับโดยแข่งไป 6 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 8 แต้มนะครับผมในส่วนของลิเวอร์พูลเรานะครับอยู่อันดับ 1 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับโดยแข่งไป 6 นัดนะครับชนะ 5 แพ้ 1 มี 15 แต้มนะครับ ก็เพิ่งจะแพ้นัดแรกนะครับแล้วก็แพ้กับคริสตัลพาเลซนะครับเป็นคริสตัลพาเลซทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้นะครับผมเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของพาเลซด้วยนะครับตบเราสักคว่ำเลยนะครับผมครับเราก็มาดูนะครับผมสถิติ 5 นัดหลังสุดของ เชลซีนะครับเป็นอย่างไรนะครับผมวันที่1นะครับเดือน 10 ปี 2025 เชลซีเปิดบ้านชนะเบนฟิก้าไป1-0 ในฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้ววันที่ 27 เดือน 9 ปี 2025 เชลซีเปิดบ้านพ่ายให้กับไบรตัน1-3 และวันที่ 24 เดือน 9 ปี 2025 เชลซีบุกไปชนะลินคอนนะครับผม ในน่าจะเป็นฟุตบอลรายการคาราบาวคัพนะครับผมแล้ววันที่ 20 เดือน 9 ปี 2025 นะครับผมออกไปพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1 นะครับแล้ววันที่ 18 เดือน 9 ปี 2025 นะครับผมออกไปพ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ1-3 นะครับแข่ง 5 นัดชนะ 2 แพ้ 3 นะครับสำหรับเชลซีเช่าบ้านนะครับมาดูลิเวอร์พูลเราครับผม 5 นัดหลังสุดเป็นอย่างไรนะครับผมเรียกได้ว่า 2 นัดล่าสุดเลยนะครับแพ้ทั้ง 2 นัดเลยนะครับวันที่ 1 เดือน 10 นะครับฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพ่ายให้กับกาลาตาซารายนะครับออกไปเยือนกาลาตาซารายในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพ่ายให้กับกาลา 1-0 และวันที่ 27 เดือน 9 ปี 2025 แล้วก็พ่ายให้กับคริสตัลพาเลซ1-0 พ่ายนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับแล้ววันที่ 24 เดือน 9 ปี 2025 เปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-1 วันที่ 20 เดือน 9 ปี 2025 ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน2-1 และวันที่ 18 เดือน 9 ปี 2025 ลิเวอร์พูลชนะแอตเลติโกมาดริด3-2 นะครับแข่ง 5 นัดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับนี่คือ 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเรานะครับผมเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลเราเจอกับเชลซีเป็นอย่างไรนะครับวันที่ 4 เดือน 5 ปี 2025 นะครับเชลซี ชนะลิเวอร์พูลเรา3-1 และวันที่ 20 เดือน 10 ปี 2025 ก็เป็นลิเวอร์พูลเราที่ชนะเชลซี2-1เรียกได้ว่าฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันนะครับวันที่ 25 เดือน 2 ปี 2024 ครับเชลซีพ่ายให้กับลิเวอร์พูล0-1 และวันที่ 1 เดือน 2 ปี 2024 ลิเวอร์พูลชนะเชลซี4-1 และวันที่ 13 เดือน 8 ปี 2023 เชลซีเสมอลิเวอร์พูล1-1 นะครับเชลซีนะครับทำได้แค่ชนะ1นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ให้เราถึง 3 ครั้งนะครับนี่คือสถิติที่พบกันมา 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเราและเชลซีนะครับผมทีนี้เรามาดูรายชื่อนักเตะเชลซีที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับโดยยึดเอานะครับระบบและนักเตะที่เตะนัดล่าสุดที่เอาชนะเบนฟิก้า1-0นะครับมา จับใส่ในระบบและการเล่นในนัดนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้แม่นในตัวนักเตะของทีมฝั่งตรงข้ามกับลิเวอร์พูลเรานะครับฉะนั้นเราก็เลยทำแบบนี้นะครับ เชลซีจะมาระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับแล้วก็หลัง 4 ตัวประกอบไปด้วยมาร์ค กูกูเรยานะครับแล้วก็เบอร์นัวบาดิยาซิลมูคินายีนะครับถ้าสะกดรายชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อีกตัวก็เป็นเทรเวอร์ซาโรบานะครับแล้วก็มาโลกุสโตนะครับนี่คือประการหลัง 4 ตัวของเชลซีนะครับผมกองกลาง 2 ตัวก็จะมีมอยเซสไกเซโดนะครับแล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับผมและลูก 4 ตัวด้านบนมีอาเรฮันโดกานาโชนะครับฟากุนโดบูโอนาโนเต้นะครับแล้วก็เปโดเนโตหน้าเป้าใช้เอริกจอร์ดนะครับผมนี่คือ 11 ตัวจริงที่ เราหยิบมาจากนัดล่าสุดนะครับเอามาลงในนัดนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูรายชื่อนักเตะของลิเวอร์พูลเรานะครับก็จะมาระบบ 4-3-2-1 เช่นเดียวกันนะครับผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนอลิสันแบ็คเกอร์เกมนี้ก็คงจะไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าบาดเจ็บจากนัดที่ออกไปเยือนกาตาซาลายนะครับก็จะเป็นจอร์จี้มามาดาวิชีลงแทนนะครับหลัง4ตัวนะครับ เกมที่แล้วที่พบกับกาลาตาซารายนะครับเป็น ใช้มิลอสเคอร์เคสนะครับผมคาดว่านัดนี้นะครับอาร์เน่สล็อตจะจัดแอนดูโรเบอร์สันลงไปนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนมิลอสเคอร์เคสลงในนาทีถัดไปนะครับผม เซนเตอร์คู่นะครับก็จะเป็นเวอร์จิลฟานไดจับคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับฝั่งขวานะครับเกมกาตาซาลายนะครับเราใช้โดมินิกโซบอสไลนะครับเกมนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นโดมินิกโซบอสไลนะครับเพราะว่าเป็นเกมใหญ่นะครับ หรืออาจจะมีตัวสอดแทรกอาจจะเป็น คอนเนอร์แบดลีย์หรือไม่ก็เจเรมี่ฟิมปลงนะครับผมแต่ ในช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปนะครับให้โดมินิกโซบอสไลลงก่อนนะครับตัวกลาง2ตัวนะครับก็จะเป็นอเล็กซิสไมค์อาลิสเตอร์นะครับจะทำเกมร่วมกับไบรอันกราเฟนแบกนะครับตัวรุก4ตัวด้านบนประกอบไปด้วยกอร์ดี้กักโปนะครับแล้วก็ฟอเรนเวียตนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาฝั่งขวานะครับหน้าเป้านะครับคาดว่าน่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับไม่รู้ว่า ฮูโกเอกิติเก้นะครับจะฟิตทันพอหรือไม่นะครับผมส่วนผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับผมลิเวอร์พูลกับเชลซีนี่เตะกันเมื่อไหร่นะครับผม ก็จะสูสีกันมากนะครับโดยนัดล่าสุดที่เราพ่ายก็คือเราคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับผมก็อาจจะจัดตัวแบบลองทีมบ้างอะไรนู่นนี่นั่นหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่านักเตะเราอาจจะฉลองแชมป์ ทำให้เราไม่เน้นเท่าไหร่ในส่วนใกล้ๆจะจบฤดูกาลนะครับผมที่เราพ่ายนัดล่าสุดก็คือเราคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะคว้าแชมป์นะครับมาเตะที่บ้านเราเราก็ชนะไปนะครับผมในเกมนี้นะครับผมก็คาดว่านะ ถึงเชลซีนะครับฟอร์มล่าสุดจะแพ้ให้กับไบรตันมาในพรีเมียร์ลีกนะครับผมแต่คาดว่าเกมนี้เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีนะครับเป็นทีมใหญ่เจอทีมใหญ่นะครับผมคาดว่าจะลงเอยด้วยการเสมอกันที่2-2นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับที่จะออกไปเยือนเชลซีนะครับผม ในส่วนของผลคู่อื่นนะครับเรามาดูกันนะครับผมแข่งคืนวันศุกร์นะครับ ที่3นะครับก็เป็นเวลาตี 2เนาะก็จะเข้าเช้าตรู่เป็นวันเสาร์แล้วนะครับผมก็เป็นบอร์นมัธนะครับพบกับอันดับ6นะครับพบกับฟูแล่มทีมอันดับ11นะครับผมบอร์นมัธเจ้าบ้านล่าสุดบุกไปเสมอลีดมา2-2นะครับผมส่วนทีมเบียนเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม นัดล่าสุดบุกไปพ่ายอาร์เซนอลวิลล่ามา 3-1 และสถิติที่พบกันมา 2 ครั้งหลังสุดก็เป็นบอร์นมัธเจ้าบ้านทำได้ดีกว่านะครับโดยไม่แพ้เลยนะครับผมและนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะฟูแล่ม1-0นะครับผมผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับคาดว่าจะเป็นเกมของเจ้าบ้านนะครับที่จะทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็จะเบียดเอาชนะได้ที่สกอร์2-1นะครับผม แข่งวันเสาร์นะครับ เวลาวันที่ 4 เวลา 18 นาฬิกาคือคู่แรกของเย็นวันเสาร์เลยนะครับก็เป็นลีดอันดับ 12 นะครับพบกับสเปอร์นะครับอันดับ 4 นะครับผมเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอบอร์นมัธมา2-2นะครับส่วนทีมเยือนสเปอร์นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอวูฟแฮมตันทีมบ๊วยของตารางมา1-1และสถิติ 2 นัดล่าสุดที่พบกันมาเป็นทีมเยือนสเปอร์ทำได้ดีกว่านะครับโดยชนะทั้ง 2 นัดนะครับและนัดล่าสุดบุกไปชนะมา4-1เกมนี้จะเป็นเกมที่สูสีกันมากนะครับเบียดกันไปเบียดกันมาท้ายที่สุดจะเป็นทีมเยือนสเปอร์นะครับที่จะบุกไปชนะได้ที่สกอร์1-2นะครับผมและแข่ง 3 ทุ่มนะครับมี 2 คู่ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 14 นะครับพบกับอันดับ 5 ซันเดอร์แลนด์นะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็นะครับ พ่ายให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป นะครับ3-1นะครับผม นะ ส่วนทีมเยือนนะครับทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านแมนยูคือสามารถบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์0-1นะครับผมส่วนสถิติที่พบกันมา 2 นัดล่าสุดเป็นเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำได้ดีกว่าชนะทั้ง 2 นัดนะครับ แต่ต้องย้อนไปถึงเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับผมในนัดล่าสุดบุกไปชนะมา0-3นะครับผมผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำผลงานไม่ค่อยดีนะครับในช่วงหลังเจอกับแกะเขาเหล็กชั่วโมงนี้ด้วยความที่ต้องชนะให้ได้คาดว่าเกมนี้จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะชนะ2-1นะครับผมนี่คือคู่ของ ช่วงเวลา 3 ทุ่มคู่แรกนะครับผมคู่ถัดมานะครับช่วงเวลา 3 ทุ่มก็เป็นอาร์เซนอลพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับอาร์เซนอลอันดับ 2 เวสต์แฮมอันดับ 19 รองบ๊วยนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนัดล่าสุดบุกไปเบียดชนะช่วงท้ายเกมกับนิวคาสเซิลมา1-2 ส่วนทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนัดล่าสุดบุกไปเสมอเอเวอร์ตันมา1-1และสถิติที่พบกันมา 2 นัดล่าสุดผลัดกันแพ้ชนะมานะครับโดยนัดล่าสุดเป็นเวสต์แฮมที่บุกไปชนะอาร์เซนอล0-1นะครับผมส่วนผลการแข่งขันที่คาดนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลมีความได้เปรียบทุกรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเชียร์และตัวผู้เล่นและผลการแข่งขันล่าสุดและคาดว่าเกมนี้จะเป็นเจ้าบ้านอาร์เซนอลที่จะชนะได้ที่สกอร์3-1นะครับผมนี่คือคู่ ช่วง 3 ทุ่มคู่สุดท้ายนะครับผม แข่ง 5 ทุ่มครึ่งก็เป็นลิเวอร์พูลเรากับเชลซีนะครับสกอร์เป็นไปตามที่คาดการไว้เบื้องต้นนะครับผมแล้วก็มาแข่งในวันอาทิตย์ที่ 5 นะครับเดือน 10 ปี 2025 เตะ 2 ทุ่มมี 4 คู่นะครับผมเอเวอร์ตันอันดับ 9 พบกับคริสตัลพาเลซอันดับ 3 นะครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมมา 1-1 ส่วนทีมเยือนคริสตัลพาเลซนัดล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะจ่าฝูงลิเวอร์พูลมาช่วงท้ายเกม 2-1 และพาเลซยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้นะครับผมสำหรับทีมเยือนสถิติที่พบกันมา 2 นัดล่าสุดเจ้าบ้านเอเวอร์ตันที่ ทำได้ดีกว่านะครับทั้ง 2 นัดชนะทั้ง 2 นัดและนัดล่าสุดบุกไปชนะคริสตัลพาเลซถึงถิ่นมา 1-2 เกมนี้คาดว่าทั้ง 2 ทีมจะเล่นด้วยความระมัดระวังผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับสำหรับคู่นี้ก็ลงเอยด้วยการเสมอกันที่สกอร์2-2 และคู่ถัดมานะครับนิวคาสเซิลอันดับ 5 พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับ 17 นะครับผม เจ้าบ้านนิวคาสเซิล นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายให้กับอาร์เซนอลช่วงท้ายเกม1-2 ส่วน ทีม เยือนนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายให้กับซันเดอร์แลนด์0-1 สถิติที่พบกันมาล่าสุดนะครับผม2นัดล่าสุดนะครับก็เป็นเจ้าบ้านนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่านะครับโดยชนะทั้ง2นัดและนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะฟอเรสต์มาที่สกอร์4-3 ผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับที่จะครองเกมได้มากกว่าและอาศัยเสียงเชียร์จากแฟนๆเอาชนะเวสต์แฮมได้ที่สกอร์3-2 นะครับวูฟแฮมตันอันดับที่ 20 นะครับพบกับไบรตันทีมอันดับที่ 10 นะครับผมเจ้าบ้านวูฟแฮมตันนัดล่าสุดบุกไปเสมอสเปอร์มาที่สกอร์1-1 ส่วนทีมเยือนไบรตันนัดล่าสุดบุกไปชนะเชลซีมาที่สกอร์1-3 นะครับและสถิติพบกันมา 2 นัดล่าสุดเป็นทีมเยือนไบรตันทำได้ดีกว่านะครับโดยไม่แพ้เลยและนัดล่าสุดบุกไปชนะวูฟแฮมตันมา0-2 นะครับส่วนผลการแข่งขันที่คาดนะครับ เกมนี้จะเป็นทีมเยือนนะครับที่จะทำได้ดีกว่านะครับโดยจะบุกไปชนะที่สกอร์1-2 นะครับ คู่ถัดมาเป็นแอสตันวิลล่าทีมอันดับที่ 16 พบกับเบอร์ลี่ทีมอันดับที่ 18 นะครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านัดล่าสุดเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันชนะฟูแล่มมา3-1 ส่วนทีมเยือนเบอร์ลี่นะครับนัดล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาที่สกอร์1-5 และสถิติที่พบกันมา 2 นัดล่าสุดเป็นเจ้าบ้านอาร์เซนวิลล่าที่ทำได้ดีกว่าด้วยการชนะทั้ง 2 นัดและนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะมา3-2 ส่วนผลการแข่งขันเกมนี้คาดว่าจะเป็นเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าที่จะทำได้ดีกว่าโดยจะสามารถเอาชนะได้ที่สกอร์2-1 นะครับและคู่สุดท้ายของสุดสัปดาห์นี้นะครับแข่งเวลา 22:30 น.นะครับคู่ สุดท้ายเลยนะครับก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ 13 พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับ 7 นะครับผมเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 3-1 ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่มา 5-1 และสถิติที่พบกันมา 2 นัดล่าสุดเป็นทีมเยือนแมนซิตี้ทำได้ดีกว่านะครับโดยไม่แพ้เลยและนัดล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดมาที่ สกอร์2-2นะครับผมส่วนผลการแข่งขันที่คาดว่านะครับน่าจะเป็นนะครับเกมนี้จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะบุกไปชนะได้ที่สกอร์3-1นะครับ นี่คือ7 คู่นะครับ ในสัปดาห์ที่ 7 ของพรีเมียร์ลีกนะครับผมต้องมาดูกันครับผมว่าลิเวอร์พูลเราจะทำผลงานได้ขนาดไหนจะ3นัดติดหรือจะหยุดแค่2นัดแล้วมาชนะอีกครั้งนะครับผมต้องมาคอยมาลุ้นกันนะครับผมยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับเดอะค็อปทุกๆท่านครับผมมันจะมีวันที่เราเล่นดีนะครับเล่นที่เล่นไม่ดีนะครับมันเล่นดีอาจผลการแข่งขันอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้นะครับผมอย่าเพิ่งหวั่นไหวนะครับ ต่อให้เราแพ้ตอนนี้นะครับ ล่าสุดที่เราแพ้มาเราก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับผมก็คาดว่าเกมนี้นะครับเรายังจะ ก็อยากให้มีผลการแข่งขันที่ดีกว่าที่คาดการไว้ 2-2 นะครับผมอยากให้เราบุกไปชนะได้ยิ่งดีนะครับผมแต่ช่วงนี้คาดว่ากำลังใจของทีมน่าจะถดถอยลงไปบ้างนะครับผมแต่ก็อยากให้ได้ผลงานที่ดีกว่าที่คาดการไว้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพรีวิวเกมนะครับพบกับเชลซีก็ประมาณนี้ครับผมคลิปหน้า คุยพรีวิวเกมกับทีมไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาพรีวิวกันต่อนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ